เปลี่ยนภาพเป็นการ์ตูนด้วย Canva สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีการเปลี่ยนรูปภาพ จากรูปภาพแบบนี้นะครับ รูปภาพปกตินี่นะครับ ให้เป็นรูปภาพ Anime นะครับ หรือรูปภาพการ์ตูนญี่ปุ่นแบบนี้ครับ รูปภาพนักกีฬาฟุตบอลนะครับ เปลี่ยนให้เป็นรูปภาพแบบ Anime นะครับ ได้ง่ายๆด้วย Canva มีวิธีการทำอย่างไร อันดับแรกครับ เราเปิด Canva ขึ้นมานะครับ เมื่อเปิด Canva ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็ไปกำหนดนะครับ ว่าเราจะเอาขนาดนะครับของรูปภาพแบบใด ขอเป็นกำหนดเองนะครับ มาที่ Custom Size ตัวนี้นะครับ คลิกครับ แล้วก็กำหนดนะครับ เอาสัก 800 800คูณ800 พิกเซลนะครับ เป็นภาพจัตุรัสครับ กว้างยาวขนาดเท่ากันนะครับ นี่นะครับ จากนั้นครับ เราก็ไปดาวน์โหลดรูปภาพเข้ามานะครับ ทีนี้ผมขอเอาภาพนี้แล้วกันนะครับ ดาวน์โหลดเข้ามาแล้วครับ เราก็ขยายให้เต็มเฟรมกันแล้วกันนะครับขยายเต็มเฟรม จากนั้นครับ เอาเลื่อนมาที่แอปนะครับ ตัวนี้ครับ เขียนว่าแอปนะครับ คลิกครับ จากนั้นเราจะค้นหาตัวนี้ก็ได้ครับ หรือเลื่อนลงไปหาแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อความสะดวกครับ เราก็พิมพ์ค้นหาตรงนี้เลยนะครับ เป็น Anime นี่นะครับ Animeify นี่ครับ Animeify ตัวนี้ครับ คลิกครับ นี่ก็จะเห็นตัวนี้ครับ นี่นะครับ เป็นรูปภาพ แล้วเราก็คลิกครับ คลิกมาแล้ว จากนั้นง่ายๆเลยครับ เราคลิกตรงนี้เลยนะครับ แถบสีม่วงเลยนะครับ Animeify and Replace นะครับ คลิก AI ของ Canva นะครับ ก็จะวิเคราะห์แล้วก็สร้างภาพวาดการ์ตูน Anime จากต้นฉบับที่เป็นรูปภาพนะครับ ให้เราใช้เวลาไม่นานครับ แป๊บเดียวได้แล้วครับ นี่เป็นรูปภาพที่สร้างมาจากภาพเดิมของเรานะครับ จากภาพนี้นะครับนี่นะครับ จากภาพต้นฉบับให้เป็นภาพ Anime นะครับ แบบนี้นะครับ ง่ายๆครับ ไม่ได้ทำอะไรมากเลย เพียงแค่คลิกครับ คลิกแล้ว AI จาก Canva นะครับ ก็จะสร้างให้เราได้ทันทีนะครับ เอาไปใช้เป็นสื่อได้เลยนะครับ เอาไปใช้เป็นสื่อ ถ้าเกิดว่าอย่างเช่นตัวนี้ก็น่าจะเอาไปใช้เป็นสื่อวิชาสุขศึกษาพละศึกษานะครับ หรือถ้าเรามีรูปภาพอื่นเราก็ให้ Animeify นะครับของ Canva สร้างให้เป็นภาพวาดการ์ตูนแบบญี่ปุ่นนะครับ ได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ